เครื่องผมอยู่ไหนเครื่องผมอยู่ไหนเครื่องผมอ๋ออยู่นี่ <laughs> Hi สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมนะฮะที่กำลังรับชมผมอยู่ในขณะนี้นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel โอไฮโอ เฮ้ย โอเควันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะนะครับเนื่องจากว่ามีคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ inbox เนี่ยมาถามผมเกี่ยวกับ iPhone 7 Plus นะซึ่ง เฮ้ยผมไม่คิดว่า iPhone 7 Plus อาจจะได้รับแบบกระแสตอบรับก็ดีขนาดนี้เพราะว่าเป็น iPhone ที่แบบ จะว่าเก่ามันก็เก่าอะเนาะเพราะว่ามันตั้งกี่ปีมาแล้ววะหลายปีแล้วแหละแล้วก็หน้าจอมันก็ 5.5 นิ้วเองเนี่ยเดี๋ยวเครื่องผมอยู่ไหนเครื่องผมอยู่ไหนเครื่องผมอ๋ออยู่นี่ <laughs> นี่นะครับ iPhone 7 Plus เครื่องนี้นี่สีดำนะไม่ใช่สีม่วง สวยงามเหมือนเดิมนะ สิ่งที่ท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์มาแล้วก็ inbox ถามมานะครับส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่2เรื่องคือ1ก็คือเรื่องโซเชียลนะฮะ2เรื่องเกมนะฮะโดยวันนี้นะครับผมจะมาเจาะ2ประเด็นนี้เลยนะครับก็คือโซเชียลแล้วก็เกมนะฮะเริ่มที่โซเชียลก่อนนะครับคือผมจะบอกว่าเนี่ยตลอดเวลาที่ใช้งานมาเนี่ยนะครับตัดเรื่องแบตออกไปก่อนเนาะเพราะแบตมันก็นานแล้วเนาะคือโซเชียลไม่ติดเลยคือแบบ มันสบายหายห่วงอะ่ะคือไม่น่าเชื่อว่าแบบมันเป็นรุ่นเก่าแล้วอ่ะแต่มันยังใช้ดีไม่มีแบบกระตุกไม่มีอะไรนะแล้วก็เลื่อนไหลทุกอย่างสำหรับโซเชียลนะ Facebook Line Twitter IG YouTube TikTok คือ work หมดนะฮะเรื่องโซเชียลนี่คือแบบ สำหรับคนที่อยากได้ iPhone อะแล้วเล็งรุ่นนี้ไม่อยู่อะถ้าจะเอามาเล่นโซเชียลอะบอกเลยคุ้มจบและที่สำคัญนะครับการอัปเดต iOS อะผมบอกไปแล้วว่ามันยังอัปได้อีกยาวเพราะว่า iPhone 6s Plus ยังอัพได้เลยตอนนี้ก็ยังอัพได้อยู่นะผมคิดว่าจะประมาณสัก2ปีอ่ะยังไปต่อได้อีกนะและด้วยความแรงของชิป A10 Fusion นะฮะ ไม่ต้องห่วง iPhone อ่ะเขาเอาอยู่จริงๆต่อมาผมจะมาพูดถึงเรื่องเกมนะครับเรื่องเกมนี่คือเป็นประเด็นที่ หลายคนถามกันแบบเยอะมากว่าจะซื้อมาเล่นเกมรุ่นนี้ยังไหวหรือเปล่าเนี่ย iPhone 7 Plus เนี่ยโดยเกมที่ผมเอามาเทสให้วันนี้นะฮะก็คือจะเป็นเกม Pub g นะฮะแล้วก็เกม Rov นะ2เกมที่ผมนำมาทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับโดยที่ Pub g อ่ะจริงๆนะผมก็ต้องออกตัวก่อนนะว่าผมเล่นไม่เป็นแต่ว่าก็พยายามแบบว่าเอามาแบบเทสให้ดูนะครับแบบว่าเปิดเกมสุดเปิดทุกอย่างให้มันสุดเนี่ยมันสุดได้แค่ไหนแล้วว่าเล่นเกมอ่ะพอเปิดสุดแล้วมันกระตุกหรือเปล่ารวมไปถึงตอนเล่นเกมอ่ะเราก็อัด วิดีโอที่จอไปด้วยก็มาลองดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง Rov ก็เช่นกันนะฮะเปิดทุกอย่างสุดเท่าที่มันเปิดได้รวมไปถึงการอัดหน้าจอขณะเล่นเกมไปด้วยเรามาดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพของเจ้า iPhone 7 Plus เครื่องนี้ถ้าเอามาเล่นเกมอ่ะมันยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นที่ Pub g ก่อนเลยนะครับเริ่มต้นเกมมาผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูที่ การตั้งค่ากันก่อนเลยนะฮะ เปิดเข้ามาพื้นฐานนะครับ มันก็ไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวผมจะพาข้ามไปที่การตั้งค่าเลยละกัน มาดูที่การตั้งค่ากราฟิกกันนะฮะของเกมนี้ผมจะเปิดอยู่ที่โหมด HD ก่อนนะครับ HD นี่คือเปิดได้ ต่อมาเป็น HDR HD นะครับ เปิดได้หรือเปล่า เปิดได้นะฮะ ถ้าเป็นโหมดUltra HD นะฮะ เปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์รุ่นนี้ยังไม่รองรับนะฮะ แล้วก็ UHD นะครับ กดไปก็ขึ้นแจ้งเตือนว่าเร็วๆนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตได้หรือเปล่า ส่วน frame rate นะฮะ ผมก็เปิดระดับสูงเลยนะฮะ แล้วก็มาถึงรูปแบบหน้าจอนะครับ ผมก็เปิดแบบ soft เนาะ เพราะว่าให้มันเล่นเกมแล้วมันสบายตาเนาะ แต่ว่าจริงๆเลือกได้หลายรูปแบบมากเลยนะฮะไล่ลงมานะครับ พอกราฟิกเสร็จแล้วก็จะเป็นที่การควบคุมนะฮะ ยานพาหนะนะครับ ความเร็วนะฮะ การเก็บ อะไรแบบนี้นะครับ ก็ปกติเลยเนาะ เอฟเฟกต์เสียงนะครับ ผมก็เปิดแบบว่า Ultra HD เหมือนกันนะ ระดับเสียง โอเค งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูที่การเล่นเกมบ้างดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไง แต่เช่นเคยนะครับ ผมต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมเล่นไม่เป็นนะฮะ ก็ลองดูนะครับความลื่นไหลของเกมนะว่ามันโอเคสำหรับท่านผู้ชมที่อยากได้ iPhone 7 Plus ถ้าจะเอาไปเล่นเกมเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าเราลองไปชมกันเลยครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Pub g นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจกันบ้างหรือเปล่าอย่าลืมนะ <laughs> ผมมาเล่นไม่เป็นก็เล่นแบบงูปลาไปให้ท่านผู้ชมดูเนาะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อเกมมาเล่นเกม Pub g นะอันนี้ ผมว่าโอเคนะโดยรวมคือมันไม่กระตุกอ่ะคือมันดีมากแล้วเสียงอ่ะที่เปิดแบบว่าอัลตร้าแล้วอ่ะคือโอเคเลย นะฮะต่อไปนะครับเกม Pub g เสร็จแล้วลองมาดูเกม Rov กันบ้างแล้วมาดูกันครับว่า Rov อ่ะถ้าเปิดสุดอ่ะที่เท่าที่มันเปิดได้อ่ะไหวหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูการตั้งค่ากันนะครับ สำหรับการตั้งค่านะครับผมก็ตั้งค่าทั้งหมดไว้เป็นแบบว่า HD นะครับภาพก็จะเป็นแบบ HD แบบสูงมากนะครับการแสดงผลนะครับการแสดงผลก็จะเปิดได้แค่ระดับ สูงนะครับสูงมากไม่ได้เครื่องไม่รองรับนะฮะ ส่วนอื่นผมก็ปรับแบบให้มันสุดไปเลยนะอะไรที่มันปรับสุดได้ผมก็จะปรับให้สุดเลยนะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูที่เกมกันบ้างดีกว่านะฮะ โอเคครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับเราลองดู frame rate เริ่มต้นกันบ้างนะครับว่า frame rate เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ ผมเปิด frame rate แล้ว frame rate เริ่มต้นนะฮะสตาร์ทอยู่ที่59นะครับแล้วก็ไปที่61นะฮะตอนนี้ก็ลองดูนะครับความลื่นไหลของเกมความ smooth เป็นยังไงกัน บ้าง
Pick your battles wisely.
โดยช่วงที่ผมเล่นนะผมไม่รู้สึกว่ามันกระตุกเลยนะครับ มันมีความ smooth ของเกมมากคือ iPhone นะครับเอามาเล่นเกมอะยังไงก็โอเคนะครับลองดูฉากที่แบบ เข้าบวกนะครับ
One shot,
3-4 แบบตัวละครเนี่ยอยู่ในเกมดูว่ามันกระตุกไหมไม่กระตุกเลยนะ frame rate ก็เกาะอยู่ที่60ตลอดเลย60 61นี่คือแบบ อาจจะตกไปที่59บ้างแต่ถามว่ากระตุกไหมไม่กระตุก โอเคเดี๋ยวผมจะไม่บรรยายและลองให้ท่านผู้ชมนะครับดูแล้วกันนะครับว่าเกม Rov ครับเป็นยังไงบ้าง
That's the stuff!
I'm on it!
An ally has been defeated. Executed. An enemy has been defeated.
Don't worry, I've got my ways.
Enemy double kill.
Pick your battles wisely. Just give up!
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Enemy double kill. Ultimate. An enemy has been defeated.
One shot, one kill. Behind me!
An enemy has been defeated. Onslaught. An ally has been defeated.
อ่ะ โอเคครับ จบไปทั้ง2เกมนะครับ อันนี้แบบมาแบบรวบและตัดตอนมาก เพราะว่าด้วยเสียงเรียกร้องนะจากท่านผู้ชมนะครับ ที่ให้ผมมาเทสเกมให้หน่อยสัก2เกมอะไรอย่างเงี้ยเอาแต่เกมอะไรอย่างเดียวนะ จะมาดูว่า iPhone 7 Plus อ่ะ ตอนนี้ถ้าซื้อมาเล่นโซเชียลเอยเล่นเกมเอยอะไรอย่างเงี้ยยังจะไหวหรือเปล่า ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าไหว แต่ว่าก็ต้องดูนะครับว่าเครื่องที่ท่านผู้ชมซื้อมาเป็นเครื่องที่แบบเป็นมือใหม่แกะกล่อง หรือว่าเป็นมือสองนะฮะ ตอนนี้ผมไปดูหลายๆศูนย์น่ะก็ยังมีเหลือนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทางท่านผู้ชมนะครับว่าเราอยากได้ของใหม่เลย หรือว่าเราอยากจะซื้อมือสอง ซึ่งมือสองที่ขายกันตอนนี้ก็ประมาณ 7,900 8,000 8,500 9,000 อะไรประมาณนี้ มีหลายเรทมีหลายสภาพเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณหน่อยอย่างเงี้ยใครอยากไปเป็นมือใหม่ก็ยังพอหาได้อยู่นะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้พิจารณาเนาะสำหรับคนที่อยากได้ iPhone 7 Plus เครื่องนี้นะฮะ โอเคครับ ก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาด อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับมือถือแล้วก็รถยนต์นะครับ กับ Channel O Hi O ของผมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย